เด็กฝึกที่อยู่ในตำแหน่งของ Upper ทั้ง สิบห้า คนนะครับ จะต้องเลือกเพื่อนที่อยู่ในฝั่ง Lower เนี่ยมา หนึ่ง คนนะครับ เพื่อเป็นคู่ในการทำ mission ร่วมกัน
ผมต้องทำยังไงกับสิทธิ์ตรงนี้ดี ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ดีหรือไม่ดีด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ต้าอู๋พิทยาได้คะแนนไปนะครับ สองร้อยแปดสิบห้า คะแนนครับ เชิญเดินไปเลือกเพื่อนในฝั่งของ Lower ได้เลยครับ
ผมอยากได้คนที่มีความพยายามครับ พอเรายิ่งเจอคนแบบนี้ความพยายามมันทวีครับพี่ มันยิ่งดันตัวเราให้อัพขึ้นไปมากกว่าเดิม
อยากได้คนที่มีความพยายาม อาจจะเป็นผมหรือเปล่าวะ
ครับ
ผมเลือก ออฟโรดครับ
ว้าว ขอให้คุณทั้งคู่โชคดีใน mission ต่อไป ขอบคุณมากครับ
ผมก็ช็อกเหมือนกันตอนนั้นก็รู้สึกดีใจครับใช่
ผมมองว่าจริงๆออฟโรดอ่ะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ควรได้โอกาสต่อไปนะครับ
และต้าอู๋แล้วก็ออฟโรดครับ
ครับก็ได้ตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลือกเพลงอะไรดีที่สุดสำหรับเราสองคน
เราก็จะเลือกเพลง ว้าว อ้าย Leave the door open Bruno Mars นั่งนี่อ่ะนั่งนี่นั่งนี่ หรือว่านั่งนู่นดีนะเอ๊ะนั่งนี่ดีกว่า
นั่นนี่แหละจะได้เห็น
จะได้เห็นคนเข้ามา
ตอนแรกผมก็คุยกับพี่อู๋เพราะผมไม่รู้เลยว่าผมจะเลือกเพลงอะไร แล้วพี่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าเออเชื่อใจพี่ไหมใช่ผมก็บอกเออได้พี่ผมเชื่อใจพี่
ผมมองว่าจริงๆออฟโรดอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ผมเลยรู้สึกว่า Leave the door open เป็น choice ที่ดีกว่าแล้วก็คิดว่าออฟโรดก็ทำได้
ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดได้แก่ ต้าอู๋ออฟโรดได้คะแนนไป แปดสิบแปดจุดห้า คะแนนครับ
โอ้โห
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ